คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงผ้าปาเต๊ะนะคะ แต่ละพื้นที่ก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันค่ะ วันนี้ค่ะ ว้าวสุดๆ ปักหมุดที่ชายแดนไต้วันนี้นะคะ จะพาไปชม มรดกแห่งวัฒนธรรมชายแดนใต้ค่ะ อย่างผ้าปาเต๊ะนี่แหละค่ะ ที่จังหวัดนราธิวาสถือว่าเชื่อมโยงการท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์ชุมชน ตามโครงการเศรษฐกิจการค้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามรับชมค่ะ
นี่คือลวดลายและสีสันบนผืนผ้าที่เรียกกันว่าปาเต๊ะหนึ่งในผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เกิดขึ้นและผูกพันกับวิถีชีวิตของผู้คนในจังหวัดนราธิวาสข้ามรุ่นจากอดีตถึงปัจจุบัน
ปาเต๊ะของนราธิวาสเนี่ยมีตั้งแต่สมัยเป็นหนึ่งร้อยปีมาแล้วนะ
เกิดมาก็คือปาเต๊ะอยู่ในภาพความจำแรกเลยค่ะผ้าปาเต๊ะจะเป็นลวดลายธรรมชาติค่ะเป็นลายดอกไม้ค่ะ
อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนั้นเป็นแหล่งผลิตผ้าปาเต๊ะที่มีมาตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันแล้วล่ะค่ะนอกจากเอกลักษณ์ของลวดลายและความประณีตพิถีพิถันในทุกขั้นตอนของผ้าปาเต๊ะในแต่ละผืนแล้วกระบวนการผลิตในแบบทำมือหรือที่เรียกกันว่าแฮนด์เมดนั่นก็ถือได้ว่าเป็นทั้งจุดเด่นและเสน่ห์ของผ้าปาเต๊ะนราธิวาสที่น่าหลงไหลควรค่าแก่การได้ครอบครองหรือแม้เป็นของฝากอย่างยิ่งค่ะ
งานทำมือใช้แม่พิมพ์แล้วก็มาพิมพ์แล้วก็มาย้อมสีมาทำมือหมด
งานปาเต๊ะของเราจะเป็นการทำมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกขั้นตอนจะใช้แรงงานคนค่ะจะไม่ผ่านเครื่องจักรใดๆค่ะ
ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการสุดท้ายยังเป็นมืออยู่ค่ะเริ่มตั้งแต่การออกแบบลวดลายรวมถึงการแกะบล็อกเชื่อมทองแดงเชื่อมเหล็กโลหะอะไรอย่างเงี้ยคือมือล้วนๆเลยค่ะไม่มีการใช้เครื่องจักรหรืออะไรผสมเลย
คำว่าปาเต๊ะนี้เขาจะมีการพิมพ์ลายโดยใช้บล็อกเหล็กหรือบล็อกทองแดงค่ะแล้วก็จะมีการพิมพ์ลายบนพื้นผ้าเนี่ยแล้วก็มีการลงสีสลับซับซ้อนหลายๆชั้นค่ะทำให้เกิดสีที่แทรกซ้อนในพื้นผ้านั่นคือเสน่ห์ของผ้าปาเต๊ะสุไหงโกลกค่ะ
ถ้าพูดถึงคำว่าปาเต๊ะเนี่ยมันจะแตกต่างจากที่อื่นอย่างสิ้นเชิงเพราะว่างานของเราอ่ะจะมีลวดลายที่คมชัดผ้าสองหน้าหมายถึงใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะรวมถึงการแคร็กเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่งานอื่นไม่สามารถทำได้หลักๆของงานปาเต๊ะจะเป็นแคร็กสีทองหรือแคร็กสีสนิมนะคะจะสังเกตว่าในลวดลายทั้งหมดเนี่ยจะมีลายแคร็กลายอะไรเงี้ยมันก็คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของงานปาเต๊ะที่เราเด่นจากคนอื่นแล้วก็งานเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้ง่าย
จุดเด่นของผ้าปาเต๊ะเป็นลายปาเต๊ะดั้งเดิมเราจะมีสีหลายๆสีขั้นตอนในการทำก็ย้อมหลายครั้ง
ปัจจุบันมีการประยุกต์ลวดลายรูปแบบต่างๆเข้ากับผ้าปาเต๊ะได้อย่างหลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผ้าปาเต๊ะโดยกลุ่มผู้ผลิตผ้าปาเต๊ะในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเป็นหนึ่งในของฝากระดับห้ามพลาดที่มีให้เลือกช็อปกันหลากหลายรูปแบบเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบงานปาเต๊ะแท้ และยังคงอนุรักษ์กระบวนการผลิตผ้าปาเต๊ะแบบดั้งเดิม ที่นี่จะทำให้คุณรู้สึกว้าวได้ในทุกสัมผัส รวมทั้งอุทยานผ้าปาเต๊ะแหล่งเรียนรู้ ซึ่งรวบรวมข้อมูลและความเป็นมาเกี่ยวกับผ้าปาเต๊ะที่เกิดขึ้น ในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสที่ควรค่าแก่การได้ไปปักหมุด เยี่ยมชมอีกแห่งหนึ่งในชายแดนใต้อีกด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย สำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส